ก็สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Jucky barbershop นะครับผมกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ช่างจักกี้นะครับขอนำเสนอรองทรงต่ำนะครับผมเก็บผมด้านบนแล้วช่างจักกี้ก็จะเปิดทรงด้วยฟันรองเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับผมไถขึ้นไป ในขนาดรองทรงต่ำนะครับผมโดยใช้หวีอ่าโดยใช้หวี ดันผมด้านบนนะครับผมและเป็นตัวกำหนดกรอบทรงด้านบนไปด้วยภายในตัวนะครับผม หวีลงมาใช้หวีดันไว้นะครับแล้วก็ใช้ฟันรอง ปาดดันขึ้นไปนะครับผมตามกรอบทรงรองทรงต่ำนะครับผม ถ้าเป็นรองทรงกลางช่างจักกี้ก็จะขึ้นสูงไปกว่านี้นะครับผมและถ้าเป็นรองทรงสูงก็สูงไปกว่านี้รองทรงต่ำช่างจักกี้ก็จะตัด ตีนผมออกแค่นิดเดียวนะครับผม หลังจากนั้นช่างจักกี้ก็มาเก็บด้านหลังนะครับทำเช่นเดียวกันนะครับผม ใช้ฟันรองเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับงัดขึ้นตักแล้วงัดขึ้นนะครับผมแล้วก็ใช้หวีดันผมด้านบนเพื่อที่จะให้มันขาดง่ายขึ้นนะครับผม และเป็นตัวกำหนดกรอบทรงผมไปด้วยภายในตัวนะครับผม ดันไล่ไปเรื่อยๆเลยนะครับผมใช้หวีดันผมด้านบนนะครับแล้วก็ใช้ปัตเตอร์เลียนตักแล้วงัดขึ้นนะครับผมงัดออกมานะครับ ตักแล้วงัดออกใช้หวีดันผมแล้วตักแล้วงัดออกนะครับผม ทำให้รอบศีรษะเลยนะครับลูกค้าบอกว่าอยากได้รองทรงต่ำไว้ขอบนะครับผม ตักแล้วก็งัดออกไปเลยนะครับทำเช่นเดียวครับกับฝั่งขวา ฝั่งซ้ายนะครับผมด้วยการใช้หวีดันบ้านด้านบนนะครับแล้วก็ใช้ปัตเตอร์เลียนปาดออกนะครับผม การสร้างกรอบทรงนะครับช่างจักกี้ก็จะมักใช้เป็นฟันรองเบอร์ หนึ่งจุดห้า ในการสร้างกรอบทรงนะครับผม ใช้ดันผมด้านบนไว้นะครับหวีนะครับยังคงใช้อยู่นะครับดันไว้นะครับแล้วก็ใช้ฟันรองปาดนะครับผม ตักแล้วงัดออกนะครับตักแล้วงัดออกแล้วก็ใช้หวีดันผมด้านบนด้วยนะครับผม หลังจากที่ช่างจักกี้สร้างกรอบทรงนะครับด้วยฟันรองอ่าเบอร์ หนึ่งจุดห้า รอบศีรษะแล้วนะครับผมช่างจักกี้ก็จะใช้เป็นฟันรองเบอร์ศูนย์อ่าเบอร์หนึ่งนะครับขออภัยด้วยเป็นเบอร์หนึ่งนะครับในการที่จะเอาไปเชื่อมต่อกับเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับผม ไถตรงตีนผมนะครับผมไถตรงตีนผมขึ้นไปเชื่อมต่อกับเบอร์ หนึ่งจุดห้า ที่เราสร้างกรอบทรงไว้นะครับผม จะไม่ขึ้นไปสูงกว่านั้นนะครับ เป็นไถแค่ตีนผมเท่านั้นนะครับผมกับผมที่เบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับ ที่สร้างกรอบทรงทีแรกแล้วไม่กินนะครับผม แล้วก็ใช้เป็นฟันรองเบอร์หนึ่งนะครับ ในการที่จะเข้าไปกินผม เข้าไปตัดผมที่เบอร์ หนึ่งจุดห้า ไม่สามารถตัดออกไปนะครับผม ช่างจักกี้ก็จะเปิดผมด้านบนขึ้นนะครับ เพื่อง่ายต่อการตัดด้านล่าง น้องบอกว่าผมด้านบนไม่อยากไม่ให้ทำอะไรนะครับผม ช่างจักกี้ก็จะใช้เป็นสะบัดสะบัดข้อมือช่วยในการที่จะทำขอบผมหรือผมที่ยาวเกินตรงขอบนะครับ ให้มันอ่ะ เท่าๆกันนะครับผมหลังจากที่สะบัดตรงตีนผมแล้วนะครับ ก็สะบัดตรงโคนผมปลายผมด้านบนด้วยนะครับผม ช่างจักกี้ก็จะใช้เบอร์หนึ่งนะครับในการที่จะสะบัดนะครับ ในการที่จะเก็บผมที่ยังยาวอยู่นะครับ เอาไปเชื่อมต่อกับเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับผมไล่ทำรอบศีรษะเลยนะครับ ทำเหมือนเบอร์ หนึ่งจุดห้า เลยนะครับ แต่ว่าเราเก็บแค่ตรงตีนผมนะครับ หลังจากนั้นช่างแจ็คกี้ก็จะใช้เป็นหวีใหญ่นะครับ ในการที่จะเก็บผมด้าน อ่า ขอบผมด้านบนนะครับ ที่ยาวเกินเพื่อนนะครับผม อยู่ให้มันอยู่ในเกณฑ์ของรองทรงต่ำนะครับ ผมงัดออกมาเนาะ แล้วก็ปาดออกเลยนะครับผมใช้หวีตักขึ้นมานะครับ แล้วก็ปาดออกเลยนะครับผม เฉพาะขอบผมเท่านั้นนะครับ แล้วก็มาเก็บด้านหลังนะครับ ใช้หวีใหญ่ตักขึ้นมาแล้วก็ปาดออกนะครับผม รองทรงต่ำนะครับ ความต่ำของผมนะครับ ด้านหลังจะเท่ากับติ่งหูส่วนล่างนะครับผมด้านข้างก็อยู่ต่ำกว่าหางคิ้วนิดนึงนะครับผม แต่ในรองทรงต่ำของช่างแจ็คกี้นะครับผมไม่ว่าจะสูงกลางต่ำนะครับผม ช่างแจ็คกี้นะครับ จะสูงกว่ามาตรฐานนิดนึงนะครับผม ช่างแจ็คกี้ก็จะไล่เก็บนะครับ ขอบผมนะครับผม หลังจากนั้นช่างแจ็คกี้ก็จะมากันขอบนะครับเมื่อเราใช้ฟันรองเบอร์ หนึ่งจุดห้า สร้างกรอบทรงแล้ว แล้วก็ใช้เบอร์หนึ่งเชื่อมต่อกับ หนึ่งจุดห้า แล้วนะครับผม แล้วก็ใช้หวีใหญ่ในการที่จะกลับเก็บขอบผมแล้วนะครับผม ช่างแจ็คกี้ก็ใช้ตัวกันนะครับ ในการกันขอบให้กับรองทรงต่ำนะครับผม จะสังเกตว่ารองทรงต่ำของช่างแจ็คกี้นะครับ ช่างแจ็คกี้ก็จะจัดตัดจอนสั้นนะครับ เสมือนว่า อ่าไม่ปล่อยให้ยาวนะครับ เพราะว่าจอนของช่างจักกี้มันก็จะคือสั้นๆเหมือนรองทรงต่ำของเขาเลยนะครับผม เมื่อกันรอบแล้วนะครับช่างจักกี้ก็จะใช้ตัวกันตัวเล็กนี่นะครับผมทำขอบผมนะครับผม ให้มันเป็น อ่าขอบ ที่ชัดเจนขึ้นนะครับผม อันนี้เรายังอยู่ในส่วนของการกันอยู่นะครับผม กันรอบศีรษะเลยนะครับส่วนส่วนตรงท้ายทอยช่างจักกี้ใช้เป็นตัวกันตัวเล็กสะบัดนะครับจะไม่กันเป็นเส้นโค้งมนสวยนะครับจะไม่กันเป็นตัว ยู หรืออะไรทั้งสิ้นนะครับสะบัดข้อมือเอาแบบนี้นะครับผม กันผมอ่อนนะครับหลังจากนั้นผมของลูกค้าก็จะยังมีหมาดๆอยู่นะครับช่างจักกี้ก็จะใช้ลมเป่านะครับแล้วก็หวีผมลงมาหวีเช็คนะครับในการที่จะตัดผมด้านหน้าให้กับลูกค้านะครับ ลูกค้าต้องการความยาวขนาดไหนเราก็จัดให้ตามที่ต้องการเลยนะครับผม แล้วก็หวีผมลงมานะครับในขณะที่ผมแห้งหวีลงมานะครับลูกค้าบอกว่าข้างบนไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับผม ความยาวก็เอาไว้เท่าเดิมไม่ตัดไม่ทำอะไรเลยครับผม ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการทำขอบนะครับช่างจักกี้โดยใช้ตัวกันตัวเล็กในการทำขอบนะครับหวีผมลงมานะครับ แล้วก็ทำขอบให้ชัดเจนขึ้นนะครับผม หวีผมด้านบนลงมานะครับเพื่อให้เท่าๆกันแล้วเราจะทำขอบได้ง่ายขึ้นนะครับผม ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม และถ้ามีอาจารย์หรือช่างผู้มากประสบการณ์ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้นะครับผม มีสิ่งใดที่ควรจะชี้แนะหรือติติงนะครับเชิญคอมเมนต์ด้านล่าง ไว้ด้วยนะครับผมเพราะว่าอาจจะเป็นประโยชน์สำหรับช่างจักกี้นะครับและเป็นประโยชน์สำหรับช่างใหม่นะครับผมและให้ช่างใหม่ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม ชมคลิปนะครับแล้วก็อ่านคอมเมนต์ประกอบไปด้วยนะครับผมเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองนะครับผม เพราะว่าช่างใหญ่และอาจารย์ผู้มากประสบการณ์ทุกๆท่านอาจจะให้คำชี้แนะติติงไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับผม ช่างจักกี้ก็จะกันทำเป็นขอบให้กับลูกค้านะครับ ก็จะทำให้รอบศีรษะเลยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม ลูกค้าอยากให้ใช้ปอมเมดเซตให้หน่อยช่างจักกี้ก็จัดไปนิดนึงนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปหน้านะครับเจอกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ